สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายวิชาการออกแบบองค์กรดิจิทัลครับ ผมได้รับเกียรติจากวิทยากรผู้มีประสบการณ์มากเลยนะครับ ในการพัฒนาองค์กรทั้งภาครัฐและก็ภาคเอกชน สู่ความเป็นองค์กรดิจิทัลครับ อาจารย์ดนัยรัตน์ธนบดีธรรมจารีครับ สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับอาจารย์กัน
ก่อนอื่นทุกคนก็คงสงสัยนะว่าตอนนี้เราต้องมาออกแบบองค์กรดิจิทัลนะครับ เราต้องมาออกแบบองค์กรดิจิทัลก็เพราะว่าแสดงว่าเทคโนโลยีเนี่ยเข้ามามีบทบาทอย่างมากเลย แล้วเทคโนโลยีเหล่านี้เนี่ยมันมีวิวัฒนาการอย่างไร เราถึงต้องให้ความสำคัญต่อเทคโนโลยีกับการปรับเปลี่ยนองค์กร ให้เป็นองค์กรดิจิทัลครับ
อืม ครับอาจารย์กันดีเลยครับก็ในส่วนของเทคโนโลยีที่มันมีวิวัฒนาการมานะครับเราก็ต้องมาดูกันด้วยว่าบนวิวัฒนาการของเทคโนโลยีเนี่ยเราได้อะไรจากมันในแต่ละยุคสมัยดีไหมฮะ
ครับผม
ก็ผมเริ่มอย่างนี้แล้วกันว่าถ้าเราพูดหัวข้อนี้มันใช้เวลาเยอะมากแต่ขอย่อเลยเป็น4 generation ของเทคโนโลยีแล้วกันนะครับเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นในด้านของ
ครับผม
IT หรือดิจิทัลเนี่ย มันขึ้นมาตั้งแต่ 1950 ภาษา programming ตัวแรกชื่อว่า Lisp นะฮะ
ครับผม
ก็จาก MIT ทีนี้เราเท้าความเดี๋ยวมันจะยาวก็มาเลยว่าในยุคนู้นนะฮะมีภาษา
อืม
programming ในการที่ให้เราเนี่ยเริ่มนำเข้าข้อมูลในยุคเริ่มต้นของคอมพิวเตอร์เนี่ยยุคนั้นผมเชื่อว่า เด็กหรือคนสมัยนี้อาจจะไม่ทันละแต่คนที่ยังนึกภาพออกว่าสมัยก่อนยังมีจอเขียวอยู่นะฮะจอเขียวหรือจอดำอะไรพวกนี้แล้วเป็นข้อมูลเป็นข้อความอย่างเดียวนะครับ ยุคนั้นเราเรียกว่าเป็นยุค mainframe
ครับผม
นะครับคือทุกอย่างเครือข่ายทุกอย่างจะต้องเป็นระบบของ mainframe เท่านั้นไปซื้อมาทั่วๆไปมันใช้งานไม่ได้
ครับผม
นะครับ ในยุคของ mainframe เนี่ยมันสามารถทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า Data เขาเลยเรียกว่า Data Processing นะถ้าอาจารย์กันเคยได้ยินในยุคอดีตเนี่ยเขาเรียกแผนก
อืม
EDP สมัยนี้เรียกว่าแผนกดิจิทัลนะครับแผนก
ครับผม
EDP เนี่ยก็คือทำเรื่อง Electronic Data Processing ก็คือใช้ระเบียนคือ Record ข้อมูลนะครับ เข้ามาอยู่ในตัวเครื่อง mainframe
ครับผม
นะครับแล้วประมวลผล transaction หรือธุรกรรมต่างๆอยู่บน จอเรียกว่าจอขาวดำหรือจอเขียวนะฮะยุคนั้นเรียกว่าเราสะสมข้อมูลกัน
ครับผม
นี่ผ่านมาช่วงหนึ่งเนี่ยนะครับเรียกว่าเมื่อประมาณ30ปีที่แล้วนะครับเราเรียกว่าเป็นยุคของ IT นั้น หรือ25ปีที่แล้วโดยประมาณนะครับ และยุค mainframe เนี่ยจากป้ายที่ขึ้นว่า EDP เนี่ยหน้าห้องผอ. IT นะฮะในอดีตเนี่ย EDP ก็เป็น IT แทน ยุคนั้นเนี่ยมันก่อกำเนิดในเรื่องของระบบ Client Server
ครับผม
Client Server ก็จะเป็นสถาปัตยกรรมที่เรียกว่าไม่ใช่รวมศูนย์แบบ Mainframe ละ จะรวมศูนย์แค่ตัวข้อมูล นะฮะแล้วตัวหน้าจอเนี่ยแล้วแต่เราจะพัฒนานะครับเงื่อนไขของการให้บริการหรือ Flow หรือ Application เนี่ย นะฮะหน้าจอต่างๆเนี่ยอยู่ที่ตัว Client งั้นสมัยก่อนที่เรามี floppy disk มีอะไรพวกนี้เราต้องวิ่งไปติดตั้งโปรแกรม แล้วก็ต้องเอาโปรแกรมเราเนี่ย สามารถที่จะ เข้าถึงตัวฐานข้อมูลได้ แล้วดึงเข้ามาข้อมูลมาประมวลผล ยุคนั้นก็จะเริ่มมีในเรื่องของ CRM HR อะไรพวกนี้นะครับ ในยุค Mainframe เราผลิต Data ยุค Client Server เราผลิตมากขึ้นในเรื่องของ Information
สารสนเทศ
สารสนเทศนั่นเองนะฮะแล้วยุคนั้นเลยเปลี่ยนเป็น IT คือเทคโนโลยีนะครับ Information Technology ก็คือเทคโนโลยีสารสนเทศนั่นเอง
อีกครับ
นี่ถัดมาเนี่ยเรามีการ ทำในสิ่งที่เรียกเว็บ พอในส่วนของเว็บเนี่ยมากขึ้นเนี่ยทุกคนเริ่มใช้อินเทอร์เน็ต
อืม
มีการนำเข้าข้อมูลที่อินเทอร์เน็ต มีการนะครับรวมศูนย์ข้อมูลกันในเครือข่ายของอินเทอร์เน็ต ดังนั้นจาก Client Server พอย้ายไปสู่ในเว็บเนี่ย จากตัว Information มันเริ่มเป็น knowledge sharing เริ่มรู้แล้วอะไรจริงไม่จริงในแอปนี้อาจจะถูกไม่ถูก แต่พอเป็นเว็บเนี่ยนะครับเราเริ่มรวมศูนย์ข้อมูลละ
อืมครับผม
ทีนี้ในยุคปัจจุบันเนี่ยเราเลยพัฒนาเอาข้อมูลบนเว็บเนี่ยมาทำให้มันอัจฉริยะหรือมัน smart มากขึ้น มันถูกใช้งานมากขึ้นในยุคนี้ก็เรียกว่ามาถึงยุคที่เรียกว่าปัญญาประดิษฐ์มากขึ้น
โอ้ครับ
นะครับ AI นั่นเองอาจารย์
จริงๆแล้วสิ่งเหล่านี้เลยทำให้ผมนึกถึงว่าสมัยก่อนบ้านเราเนี่ย ถูกมีวิวัฒนาการมาเรื่อยๆตั้งแต่สมัย เทคโนโลยี 1.0 2.0 3.0 แล้วก็ 4.0 ใช่ไหมครับแสดงว่ามันก็มี
ครับผม
การเตรียมพร้อมหลายๆอย่างตามมาเหมือนกันในตอนหน้านะครับเดี๋ยวเราไปดูแนวคิดเกี่ยวกับการพัฒนาสู่ยุค 4.0 ที่เราสงสัยกันเอ๊ะ 4.0 ในด้านไหนเหรออุตสาหกรรม 4.0 การบริการ 4.0 หรือมีเรื่องอื่นๆอีกหรือเปล่ามาติดตามกันนะครับ